คุณจะทำอะไรอ่ะ
จะฆ่าเขา เพราะเขาคิดจะฆ่าฉัน
ผมยอมแล้วลินผมยอมแล้วผมยอมแล้ว จริง ผมเคยคิดจะฆ่าคุณ แต่ผมก็ไม่ได้ฆ่าคุณนะลิน ผมไม่ได้ฆ่าคุณนะลิน
ฉันไม่ยอมเซ้งร้านนี้ให้คุณเอาเงินไปลงทุนกับเพื่อนคุณหรอก
นี่ลินแต่คราวนี้เพื่อนผมบอกว่าจะได้เงินกลับมาจริงๆนะ
คุณก็พูดแบบนี้ทุกครั้ง แล้วฉันก็เสียเงินให้คุณฟรีๆทุกครั้ง ยังไงฉันก็ไม่มีวันเอาร้านนี้ไปเสี่ยงกับคุณหรอก
ลิน ผมเป็นผัวคุณนะ ผมเดือดร้อนคุณจะไม่ช่วยผมเลยเหรอ
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงอ่ะก็ตอนนี้ฉันไม่มี ถ้าคุณอยากได้เงินนะ คุณก็รอให้ฉันตายแล้วก็เอาเงินประกันไปก็แล้วกัน
มันจะเป็นเพียงแค่ความคิดชั่ววูบ แต่ผมก็ไม่ได้คิดจะฆ่าคุณจริงๆนะลิน ผมไม่ได้ฆ่าคุณจริงๆนะลิน ผมไม่ได้ฆ่าคุณ
ถ้าคุณไม่ได้ฆ่าฉัน แล้วใครฆ่าฉันล่ะ
คุณลินอย่าทำอะไรเขานะ
ทำไมนานนักวะ
นี่มันไอ้พวกที่ฆ่าฉันนี่
พี่เอาไปแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพอผัวฉันได้เงินมา ฉันจะรีบเอาไปให้พี่เลย
ถ้ามึงคิดจะเบี้ยวกู กูเอามึงตาย ไม่ต่างจากอีช่างเสริมสวยที่ร้านนั่นแน่
จะไปไหนอะ ตามไปดีกว่าเผื่อจะรู้อะไรมากกว่านี้
แกเป็นคนฆ่าฉันจริงๆด้วย แกต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำกับฉัน
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้